รู้ยังว่าถ้าปั้นหุ่นมาแล้วผลลัพธ์เริ่มนิ่ง เราจะไปต่อยังไงดีผมมีคำตอบให้ครับ หลักๆเลยนะ ผมมีแนะนำให้อยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือให้เราเพิ่มเลเวลในสิ่งที่เราทำอยู่ครับ แต่วงเล็บนะว่าถ้าสิ่งที่เราทำอยู่แล้วมันเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะในเรื่องของการคุมอาหารการออกกำลังกายนะครับ แล้วมันมาในผลลัพธ์ที่ดีแล้ว แต่มันตันมันนิ่ง และอยากไปต่อก็คือให้ลองเพิ่ม เช่น ในการคุมอาหารอย่างเงี้ยครับ เราลองดูซิว่าสิ่งที่เรากินแล้วมันอ้วน เช่น แบบพวกแป้งน้ำตาลไขมัน เราสามารถที่จะลดลงได้อีกไหม และในส่วนของอาหารที่ดีและมีประโยชน์โปรตีนวิตามินแร่ธาตุเราสามารถเพิ่มได้อีกเปล่าลองพิจารณาดูจากสิ่งนี้นะ ส่วนในเรื่องของการออกกำลังกายก็เช่นเดียวกันครับ ลองเพิ่มเลเวลความหนักมันขึ้นมาดูดีไหม อย่างเช่น การเล่นเวทของผมบางส่วนผมอาจจะเล่นหนักสุดอยู่ที่ 20 กิโลสมมตินะ ผมอาจจะลองเพิ่มมาเป็นแบบ 25 กิโลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แล้วแต่ลองพิจารณาอยู่กับการเล่นเวทในส่วนต่างๆของเรานะ หรือถ้าไม่งั้นก็เพิ่มในเรื่องของจำนวนเซตเพิ่มในเรื่องของจำนวนครั้ง หรือจะเพิ่มอะไรแบบไหนก็ได้ แล้วแต่รวมไปถึง cardio ด้วยนะครับ ถ้าปกติสมมตินะเรา cardio อยู่ประมาณ 30 นาทีลองเพิ่มอีกสัก 10 นาทีไหมล่ะเผื่อเราจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น หลักๆประมาณนี้กับอย่างที่2นะครับก็คือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราไปเลยครับ เช่น ปกตินะ อย่างผมเนี่ยจะออกกำลังกายแบบช่วงเย็นสมมติว่าก็คือแบบจะทำรวดเดียวเลยทำ weight ก่อนแล้วต่อ cardio แต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผมเริ่มมีการเพิ่มความหนักแล้วนะ แต่มันก็ไปต่อได้อีกนิดนึง คราวนี้เราลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไปเลยครับ เช่นเปลี่ยนมาเล่น weight ตอนเช้า cardio ไปตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับในเรื่องของมื้ออาหารนิดหน่อย เช่นผมก็ต้องมีมื้อทั้งก่อนและหลังทั้งก่อนและหลังทั้ง weight ทั้ง cardio ที่ผมจับแยกนะ แต่ผมก็จะคุมในสัดส่วนในแบบที่ผมจะกินและรับในแต่ละวันให้มันอยู่ในอาการที่ผมจะสามารถคุมได้โอเคนะครับนั่นแหละคราวนี้พอผมลองทำปั๊บเฮ้ยผลลัพธ์มันดีขึ้นนะครับแล้วลองเช็คดูทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ลองปรับดูอีกอะไรอย่างเงี้ยครับถามว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องรู้เพราะบางทีการที่เราทำอะไรเดิมๆบางทีผลลัพธ์มันจะนิ่งแล้วมันจะหวังผลลัพธ์ใหม่มันอาจจะไม่สามารถไปต่อได้ ก็ลองปรับดูจากแบบนี้เอาก็ได้นะครับ ง่ายๆสบายๆครับ ทั้งหมดทั้งมวลมันยืดหยุ่นได้ตามไลฟ์สไตล์และตาม วิถีของเราเลยโอเคไหมครับ หลักๆประมาณนี้ลองเอาไปปรับกันดูได้เลยโอเคครับ